สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคน เข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก พร้อมที่จะพาเพื่อนๆไปกินจนตัวแตกนะครับ กับช่องจริงจังกับเรื่องแดก ก็หลักๆก็จะเป็นอาหารสไตล์ชาวบ้านชาวบ้านนะครับนี่ครับมาถึงกับร้านนี้นะครับ เป็นร้านไส้กรอก ร้านนี้นะครับเขาทำเองทุกขั้นตอนนะครับ เตรียมวัตถุดิบเองนะครับเพื่อนๆทุกขั้นตอน ทั้งหมูทั้งไส้กรอกนะครับ เตรียมไส้ทำไส้เนี่ยทำเองทุกขั้นตอนนะครับ รับรองสดสะอาดแน่นอน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า รับประกันความสดความสะอาดได้ยังไงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มาถึงกับร้านนี้นะครับ ไส้กรอกย่างถ่าน 2 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับคนแน่น ๆ เลยนะครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆที่ผมการันตีความสะอาดได้นะครับ ขนาดที่เตานะครับเพื่อนๆที่เตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนนะครับ ต้องมีคราบนะครับ นี่ดูครับเพื่อนๆเขาเช็ดเขาทำความสะอาดเตาตลอดเวลา ใสปิ๊ง อันนี้พี่เขาขายตั้งแต่ประมาณ บ่าย 2นะครับบ่าย 3นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ดูเตายังใสปิ๊งอย่างนี้คือแกรักความสะอาดมากๆนะครับ แกคอยขัด คอยเช็ดเตาตลอดเวลานะครับ เพื่อนๆดูครับ ขนาดเตายังสะอาดขนาดนี้ แล้วดูนะครับไส้กรอกแกก็จะห่อด้วยตัวผ้าขาวบางแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นและแมลงนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ และที่สำคัญแกย่างถ่าน จนหนังมันกรอบอะครับเพื่อนๆโอ้โห ใส่ใจในรายละเอียดขนาดนี้คือแกเตรียมทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ไส้นะครับ แกหาไส้เองนะครับเพื่อนๆเอามาล้างเอามาขัดนะครับ เพื่อนๆแล้วก็มาดึงมาลูด แล้วก็เตรียมเครื่องนะครับ เตรียมไส้นะครับ เพื่อนๆข้าวกับหมู ร้านแกใช้เนื้อหมูกับหมูติดมัน รับประกันได้เลยครับ ทุกอันมีเนื้อหมูแน่นอนนะครับ และอร่อยมาก รสชาติแกคือดีงามมากๆนะครับเพื่อนๆคือแกทำวันหนึ่งอ่ะหลายสิบโลนะครับ ไม่ทันเปรี้ยวสักทีนะครับ หมดวันต่อวันตลอดคือแกพยายามทำให้เหลือไว้ขายพรุ่งนี้เพื่อมันจะได้เปรี้ยวนะครับเพื่อนๆแต่ไม่เคยเหลือหมดทุกวันนะครับเพื่อนๆก็ลูกค้าขาประจำแกนะครับ เยอะมากๆ คือหนึ่งนะครับ แกย่างไส้กรอกนะครับ ย่างด้วยถ่านนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ไฟบางๆนะครับ ย่าง จนหนังมันกรอบนอกครับเพื่อนๆพอเคี้ยวกัดเข้าไปมันกรึบโอ้โหมันอร่อยมากครับเพื่อนๆและไส้แกนะ มีความหอม พริกไทยนะครับ แล้วก็กระเทียมผักชีสามเกลอเนี่ยแหละครับเพื่อนๆสูตรง่ายๆนี่แกบอกว่าสูตรไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ แต่แกใส่ใจในขั้นตอนการทำนะครับ การล้างไส้ การทำไส้นี่สำคัญเลยนะครับสำหรับไส้กรอกทำให้สะอาดและกรอบได้ขนาดนี้นะครับ ร้านไส้กรอกอีสานลูกละ 2 บาทนะครับ มาลองมาชิมกันได้นะครับสี่แยกวัดละมุดนะครับ อยู่หน้ามินิมาร์ทเลยครับเพื่อนๆมาทุกทีก็จัดเป็นร้อยทุกที กินไม่เคยเหลือเพื่อนๆนี่ครับ
เนี่ยร้านนี้ก็เลย เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยย่างหนังกรอบๆเพื่อนๆแต่เตาอะโคตรสะอาด
นี่ครับดูตัวครับเพื่อนๆลูกไม่ใช่เล็กๆนะครับลูกใหญ่และลูกละแค่2 บาทเท่านั้นเอง
ไม่รู้ว่าทำยังไงนะเพื่อนๆดูดิ
เนี่ย3 ลูกอย่างเงี้ยนะครับบางทีในกรุงเทพเนี่ยขาย3ลูกแบบนี้ก็ 15 บาทนะครับแต่แกขายแค่ลูกละ2 บาท
โคตรดี นี่ครับ ทั้งหอมทั้งกรอบทั้งอร่อย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทาน
ให้ผักโคตรเยอะ ขิงดองนะครับเพื่อนๆร้านนี้ก็ทำเองทุกอย่างนะ ทั้งไส้กรอก กรอกเองทำเอง สะอาดแน่นอนครับเพื่อนๆขนาดร้านเขายังจัดได้สะอาดขนาดนี้ นี่ครับตัว ขิงดองนี่คือแบบกรอบๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ด อร่อยจัด ก็ลองท้องด้วยไส้กรอกเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆขับต่อจากแยกวัดละมุดมาอีกหน่อยนะครับก็จะเจอกับร้านนี้นะครับอยู่ซ้ายมือนะครับฝั่งตรงข้ามกับวัดละมุดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับจะเจอกับร้านนี้ เป็นอาหารตามสั่งนะครับก็อร่อยสดสะอาดสำหรับวันนี้ก็ตะลุยราตรียามค่ำคืนนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับก็ร้านลุงหนวดนะครับลุงพุฒนะครับ เป็นขวัญใจมหาชนของคนแถวนี้นะครับแถวนี้เนี่ย หาของกินนะครับก็ค่อนข้างยากนะครับต่างจังหวัดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านนี้คนกันแน่นๆเลยนะครับร้านนี้จะเปิดขายช่วง ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับไปจนถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับเพื่อนๆมีหลายเมนูเลยนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับมีทั้งเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับเพื่อนๆโอ้โห และเมนูอาหารตามสั่งอย่างอร่อยเด็ด ทุกเมนูนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่30 บาทครับเพื่อนๆพิเศษก็40 บาทนะครับเพิ่มไข่เพิ่มอะไรก็คิดตามราคาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศก็ฟีลแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะครับ ก็ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทานอาหารสไตล์บ้านๆรสชาติเด็ดขวัญใจมหาชนนะครับก็จะเป็นร้านที่ว่าคนแถวนั้นนิยมทานกันนะครับเพื่อนๆผมก็จะไปเสาะแสวงหามาแบบนี้แหละครับเพื่อนๆนี่ครับก็ราคาก๋วยเตี๋ยวชามนี้นะครับ30 บาทนะครับเพื่อนๆเป็นเส้นเล็กนะครับ น้ำตกหมูนะครับเพื่อนๆตัวน้ำตกนะครับจะมีทั้งหมูตุ๋น หมูสดตับและก็ลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับส่วนตัวผักนะครับเขาจะใช้เป็นผักกาดขาวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผักบุ้ง ถั่วงอกเขาจะแยกมาให้เป็นแบบถั่วงอกสดแบบนี้นะครับหรือว่าจะลวกมาเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับมันมีซอสเด็ดของทางร้านนะครับเป็นซอสสูตรเด็ดเฉพาะตัวของทางร้านเลยนะครับเพื่อนๆมาทุกทีก็ใส่ทุกทีนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ และร้านแบบนี้เขาจะมีพริกป่นนะครับที่เป็นของเขาเองนะมันเผ็ดมากๆครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ทานเผ็ดไม่ได้แนะนำเลยนะครับ อันตรายมากครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นลวกมาสดๆใหม่ๆแบบนี้ร้อนๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ใส่ตัวถั่วงอกดิบเพิ่มนะครับเพื่อให้ได้ความกรุบกริบและความหวานนะครับแล้วก็ตัวโหระพาใส่ไปน้ำร้อนๆนี่หอมมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ เส้นลวกได้สวยกำลังดีเลยครับเพื่อนๆ น้ำซุปก็จะมีความหอมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เวลาซูดนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ มันได้อรรถรสในการทานมากๆนะครับน้ำติดขึ้นมาโอ้โหอย่างเด็ดครับเพื่อนๆน้ำเขามีความหอมหวานมากๆครับ ส่วนตัวหมูตุ๋นนะครับให้มาเยอะมาก นี่ครับทีเด็ดนะครับอีกหนึ่งรายการของร้านนี้นะครับมาทุกทีไม่เคยพลาด ห่อกลับบ้านด้วยตลอดนะครับคือเนี่ยแหละครับกากหมู ร้านนี้เขาเรียกว่าอะไรแคบหมูดีกว่าครับเพื่อนๆเป็นแคบหมูนะครับ ติดมันและที่สำคัญเขาทอดมาได้กรอบมากๆเนี่ยครับเพื่อนๆแล้วมันไม่ ฉ่ำน้ำมันนะมันแบบแห้งเนี่ยครับดูเพื่อน เขาทอดได้ดีงามมากๆนะครับ เป็นแคบหมูติดมันนะครับแล้วทอดมาแห้งๆแบบนี้ อย่างกรอบ อร่อย นี่ครับมาแช่น้ำให้น้ำมันซึมเข้าไปในตัวแคบหมูนะครับเพื่อนๆโอ้โหยิ่งได้อรรถรสเลยครับเพื่อนๆ เวลาทานก็จะได้ทั้งรสแคบหมูนะครับแล้วก็รสชาติของซอสก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อนๆอร่อยมาก เนี่ยนะครับเพื่อนๆทานแล้วมันคิดถึงตอนเด็กครับเพื่อนๆที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวตามหน้าวัดตามงานวัดอะไรพวกนี้อย่างอร่อยครับเพื่อนๆคือร้านอย่างนี้นะครับเขาจะ คิดถึงคนกินมาก่อนนะครับคือเสียชื่อไม่ได้นะครับเพื่อนๆเสียหน้าไม่ได้ เสียเงินไม่ว่านะครับเพื่อนๆขายได้ไม่กำไรไม่เท่าไหร่นะครับแต่ที่สำคัญคือต้องแบบไม่เสียลูกค้า นี่ครับเพื่อนๆคนกินแน่นตลอดเวลานะครับโต๊ะนี้ลุกโต๊ะมีคนเติมเข้ามาตลอดนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีนะครับเพื่อนๆจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแบบนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูสับ อันนี้ก็สั่งเมนูเป็นเส้นบะหมี่แห้งนะครับเป็นหมูสับกับลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆแห้งเนี่ยจะเอาเป็นหมูตุ๋นก็ได้นะครับแต่ผมสั่งเป็นแห้งยำหมูสับนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ปรุงแค่ซอส พิเศษของทางร้านอย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วซอสนี้มันเป็นซอสสุกี้นะครับเพื่อนๆแต่เอามาปรุงก๋วยเตี๋ยวอย่างฟินครับเพื่อนๆนี่ครับ ชามนี้ก็30 บาทเหมือนกันนะครับคือส่วนใหญ่ผมมาทานร้านแบบนี้ผมจะทานแค่30ธรรมดาพอครับเพื่อเราจะได้ชิมหลายๆเมนูนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เครื่องนะครับก็จะประกอบด้วยตัวหมูสับนะครับลวกมาสดๆใหม่ๆนะครับแล้วก็ลูกชิ้นฮือกล้วย หมูชิ้นนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เมนูแห้งนะครับ ถ้าเราใส่ใบโหระพาก็อีกแนวหนึ่งนะครับ มีความหอม นี่ครับเพื่อนๆ เส้นเห็นแบบนี้นะรองอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ใสๆมันๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เส้นเหนียวเคี้ยวนุ่ม ได้อรรถรสในการทาน ได้อรรถรสในการซูดก๋วยเตี๋ยวมากๆครับ ยิ่งทานกับแคบหมูของทางร้านด้วยนะเพื่อนๆครับ อย่างเด็ดครับ อย่างฟิน อิ่ม อร่อย จุใจให้เยอะ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ ตามสไตล์ช่องผมนะครับ 3 ชาม 90 บาท อิ่มจุกๆ แน่นๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ พริกขั่วถั่วป่นมาเต็มนะครับ กับเส้นบะหมี่ยำแห้งเนี่ยครับ ความเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น signature ของทางร้านแบบนี้นะครับ คือแบบ ทุกอย่างเขาจะจัดเตรียมวัตถุดิบอย่างดีดูครับ เม็ดถั่วครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ถั่วเขาจะคั่วเอง ตำเองนะครับ มันก็จะมีทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กละเอียดบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันเป็นแบบ สีสันมันเป็น นี่แหละครับอรรถรสของการทานร้านอาหารแบบนี้ อย่างฟินนะครับเพื่อนๆ มาต่อกันอีกหนึ่งเมนูนะครับ สำหรับจานนี้นะครับ ก็สั่งมาเป็นเมนูผัดกะเพราหมูตุ๋นนะครับเพื่อนๆ กับไข่ดาวกรอบแต่ไข่แดงเยิ้มๆแบบนี้ครับเพื่อนๆสำหรับจานนี้นะครับ ก็เพิ่มไข่ดาวนะครับ ก็เป็นราคา 45 บาทนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ไข่แดงเยิ้มๆกินกับผัดกะเพรารสชาติจัดจ้าน แล้วก็หมูตุ๋นนะครับ ที่เปื่อยนุ่มละมุนลิ้นเวลาเคี้ยวแล้วมันได้อรรถรสในการทานมากๆครับเพื่อนๆกับร้านแบบนี้นะครับเพื่อนๆความสุขแบบจัดเต็มอิ่มอร่อยแบบครบรส เนี่ยครับเพื่อนๆหมูตุ๋นแล้วเขาใช้วัตถุดิบดีด้วยนะเขาใช้เป็นตัวคั่วตับนะครับเพื่อนๆ ตัวคั่วตับมันจะแพงกว่าเนื้อหมูตรงอื่นเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับอย่างเด็ด มันมีทั้งเอ็นและเนื้อแทรกด้วยมันโหอย่างเด็ดครับเพื่อนๆมากันอีกหนึ่งเมนูของทางร้านนะครับ ก็มาทุกทีสั่งทุกทีนะครับ กับซุกี้ นี่ครับไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆคือไข่เขาฟูๆน่าทานมากๆ ผมเป็นคนชอบทำอาหารนะเคยลองทำไข่แบบนี้ ไม่เป็นอย่างนี้ทุกทีนะไม่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ คือเวลาต้มน้ำเขาต้องวนน้ำเห็นเขาทำนะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปตอนน้ำเดือดๆมันก็จะฟูๆเป็นแผ่นๆแบบนี้ แค่เห็นแบบนี้ก็น่ากินแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ผักนะครับก็จะมีทั้งผักบุ้ง ผักกาดขาวนะครับ ตั้งโอ หรือ ต้นหอมนะครับเพื่อนๆใบผักชี ตัวเครื่องไม่ใช่ย่อยนะครับเพื่อนๆ ปลาหมึกสดๆกรอบๆนี่ครับแล้วก็เนื้อหมู เนื้อไก่ กุ้ง1ตัวนะครับราคา40 บาทนะครับสำหรับซุกี้โอ้โห อิ่มอร่อยจุใจครับเพื่อนๆตบท้ายด้วย แคบหมู ก่อนกลับบ้านนะครับเพื่อนๆมาทุกทีนะครับแทบจะเหมาซื้อทีนึง 4-5 ถุงคือเป็นแบบ ถ้าในกรุงเทพถุงอย่างนี้นะครับมี40 บาท30 บาทนะครับเพื่อนๆเนี่ยร้านต่างจังหวัดเขาจะเป็นแบบนี้ถุงละ15 บาทเท่านั้นเองยังถูกและอร่อยด้วย กรอบเก็บไว้ได้นานเลยนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับจะพาเพื่อนๆไปแดกกันจนตัวแตกนะครับและฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ